เป็นดาราได้เนี่ย
ได้เลยครับจะมาตัดทรงนักเรียนครับ
แต่ทรงนักเรียนอุ้ย skinhead ไปเลย
ตัดทรงนัก
ทุกวันนี้เขาไม่แต่งงานเขาก็ยังรวยแล้ว
ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ ตัดผมแล้วก็ไม่ยอมกลับไปเปิดข้างครับ อันนี้เติ้ลตัดผมเปิดข้างอะไรนะเปิดข้างธรรมดา
ควันหูครับ
เปิดข้างควันหูธรรมดา
เอารถจวดเลยไป
อันนี้ก็คือ
เปิดลึกๆหน่อยเป็นรถจวด
ลองทรง
เดี๋ยวผมเล็ม
ครับ อันนี้เปิดข้างหลังไว้ยาว เพราะว่าหน้าหนาว ด้านบนนี้เขาเรียกชะโดตีแปลง แต่ไม่ใช่ตัดนะครับ อันนี้มันเป็นมาแต่เดิมร้านนี้คำแหงเหลือที่นะครับ ร้านนี้ชะโดตีแปลงร้านนี้คำแหงเหลือที่ อย่าเพิ่งนึกว่าพี่แก น้อยแน่พี่
เหลียวเลย
ยังหนุ่มอีกนาน ถึงฟันจะหัก ถึงหนังจะเหี่ยว
<laughs>
มันก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าเป็นเรื่องของมัน มาตัดผมนะครับ ขุนโชติดงใหญ่นี่คือช่างเติ้ลตัดให้เปิดข้างดูนะครับนี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวควันหูก่อนเดี๋ยว
ควันหูควันหูนิดๆทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆ
รถจวด รถ
เหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงกัปปะทรง